Aloha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ Nicole อีกแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเราจะมาพร้อมกับความรู้เกี่ยวกับ GoPro นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะพูดถึง GoPro Accessory หรือว่าอุปกรณ์เสริมสำหรับ GoPro นะคะ ที่เราใช้บ่อยๆในทะเลไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกและตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Underwater Housing ค่ะ หรือว่าเคสกันน้ำนั่นเองนะคะทุกคนก็คือสำหรับใครที่ดำน้ำนะคะ เจ้าตัวนี้เราแนะนำเลยนะ เพราะว่าเจ้าเคสตัวนี้สามารถกันน้ำได้ลึกถึง 60 เมตรด้วยกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเจ้าตัว GoPro อ่ะสามารถกันน้ำได้ลึก 10 เมตรด้วยตัวมันเองนะคะ โดยไม่ต้องใส่ housing แต่ว่าทุกคนลองจินตนาการนะคะ เราลงไปในทะเลที่มีความเค็มเนาะเวลาเราล้างกล้องมันอาจจะล้างไม่ดีอาจจะมีเศษแบบว่าพวกเกลือต่างๆนะคะ หรือว่าเศษทรายฟุ้งเนี่ยมันจะเข้าไปเกาะตามช่องต่างๆนะคะ ตรงช่องแบตเนี่ยบ่อยมาก แล้วก็จะทำให้เจ้าตัวน้ำเนี่ยมัน leak เข้าไปนะคะทำให้แบตเราเปียกแล้วก็เครื่องเสียได้นะคะ ฉะนั้นเจ้าตัว Underwater Housing Case นี่คือสำคัญมากๆเลยนะคะทุกคนจำเป็นเลยแนะนำนะคะ ใครที่ดำน้ำก็ใช้ตัวนี้ก่อน แล้วก็ใช้ตัว GoPro ของแท้เนี่ยก็คือดีมากนะคะ เพราะว่าสามารถกันน้ำได้ 100%เราใช้มานานมากเลยตัวนี้สำหรับใครที่แบบอาจจะซื้อมาถูกหน่อยนะคะ ก็อาจจะมี leak บ้างเป็นบางครั้ง แต่ก็ดีกว่าไม่ใส่ค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นตัว tripod นั่นเองนี่ มี 2 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกเป็น mini tripod ของเจ้าตัว GoPro เลยนะคะเขาจะชอบใช้เวลาเหมือนเราอยากได้ภาพ scene แบบอควาเรียมนะคะ แบบตั้งไว้เฉยๆ แล้วก็ให้ปลามันว่ายไปว่ายมามีปะการังสวยๆนะคะ สามารถนำไปตั้งวางบนพื้นทรายนะคะ แล้วก็ปรับความยาวของกล้องได้นะคะ ว่าจะเอาความยาวเท่าไหร่ แล้วก็ปล่อยให้วิดีโอมัน run ไปนะคะ 5 นาที 10 นาทีอะไรเงี้ยเราสามารถปล่อยได้เลย แล้วก็ปล่อยให้เจ้าปลาน้อยว่ายไปว่ายมาก็จะได้อีกมุมที่สวยงามเช่นเดียวกัน อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น tripod เหมือนกัน แต่ว่าจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้เขาจะเรียกว่า three way นะคะ เป็นตัวของ GoPro เลย นี่ก็จะสามารถตั้งวางเป็น tripod ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถยืดออกมาเป็นไม้ยาวได้ด้วยนะคะ ปรับตามความต้องการของเราได้เลยนะตัวนี้ และสำหรับใครนะคะที่กลัวเวลาเราลงน้ำแล้วแบบตัวนี้มันไม่ลอยเนาะ มันจะอาจจะจมลงไปได้นะคะ อาจจะหลุดมือแล้วเขาก็จะมีสายคล้องข้อมือนะคะ หยิบจับอะไรต่างๆ ได้ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะเป็นตัวของเจ้า Selfie Stick นะคะ ตัวนี้เราใช้บ่อยมากๆนะคะ มี 2 ตัวนะที่จะแนะนำตัวแรกนะคะ เป็นของ 270 Pro ค่ะทุกคน เจ้าตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์มาจากไต้หวันนะ ตอนนี้ยังไม่มีขายในไทยนะคะ ถ้าใครจะซื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ เป็นตัว 270 Pro ทำมาจากตัว pure carbon เลยนะคะทำให้น้ำหนักเบามากๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีความยาวที่ยาวมากๆด้วยเช่นกัน 270 เซนนะคะ ก็คือตามชื่อเลย 270 นะคะ เราก็สามารถยืดได้แบบยาวมากๆทุกคนเดี๋ยวเรายืดให้ดูนะตัวนี้ใช้บ่อยนะคะเพราะว่ามันสามารถเก็บวิวเก็บคนเก็บสัตว์ต่างๆได้นะคะครบใน1ช็อต เนี่ยยาวมากนะคะเราก็จะใช้เวลาเราดำน้ำเซลฟี่กับตัวเองกับเวลาเจอเต่าเจอสัตว์ทะเลต่างๆนะคะแล้วก็กับแก๊งเพื่อนๆมากัน10คนเนี่ยก็คืออันนี้สบายเลยอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นตัวของ GoPro นะคะเรียกว่า El Grande ค่ะเจ้าตัวนี้ก็คืออาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะเพราะสามารถยืดออกมาได้นะคะประมาณนี้ประมาณเมตรกว่าๆนะคะก็เพียงพอสำหรับเซลฟี่ตัวเองเนาะแล้วก็อาจจะเห็นข้างหลังนิดๆหน่อยๆนะคะหัวข้างบนนะคะสามารถปรับได้ตามมุมมองของเราเองนะคะมันจะเป็นลูกบอลแบบนี้ ตัวต่อไปค่ะที่ Nicole ใช้บ่อยมากเลยนะคะนั่นก็คือเจ้าตัว Telesin Dome นั่นเองค่ะเป็นตัวโดมที่ทำให้เราสามารถ create มุมมองได้แบบว้าวเลยนะคะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่นะคะเจ้าตัวโดมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคนจะเป็นแบบกลมๆใสๆนะคะแล้วก็เราจะใส่ไอตัวสีขาวเข้าไปนิดนึงนะคะนั่นก็คือตัวกันชื้นนะคะเวลาเผื่อแบบเดี๋ยวน้ำมันจะลีคเข้าไปนะคะทำให้กล้องเปียกได้เราก็ใส่กล้องนะคะวิธีใช้ง่ายๆเลยนะคะใส่ตัวกันชื้นนะคะแล้วก็ใส่เจ้าตัวกล้อง GoPro เข้าไปแบบนี้นะคะปิดให้เรียบร้อย เวลาถ่ายนะคะพยายามถ่ายให้ระดับน้ำทะเลหรือน้ำในสระก็ได้นะคะแบบอยู่ระหว่างครึ่งกลางของเจ้าตัวโดมนะคะมันก็จะครึ่งล่างเนี่ยมันก็จะเห็นเราดำน้ำอยู่นะคะส่วนด้านบนก็จะเป็นวิวสวยงามวิวเกาะ view point วิว สระว่ายน้ำโรงแรมต่างๆนะคะก็ตัวนี้เราจะใช้บ่อยมากเลยนะคะทำให้ได้วิวที่แบบว่าว้าวดูแบบงงๆนะว่าแบบเอ้ยถ่ายยังไงให้ได้แบบนี้นะคะมีคนถามมาเยอะมากแบบเอากล้องไปใส่ในโหลแก้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่ตัวนี้เลยค่ะที่จะช่วยทำให้มุมมองในการถ่ายภาพของเรานะคะเจ๋งขึ้นมากเลย
และอีกตัวหนึ่งนะคะที่ Nicole จะแนะนำนั่นก็คือแบรนด์จากญี่ปุ่นนะคะ AOI ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเลนส์วายที่ทำให้ภาพของเรานะคะ ดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็จะมีแสง flare สวยๆ จากแสงสะท้อนออกมาด้วยนะคะ
และตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือเจ้าตัว Floaty นั่นเองค่ะหรือว่าเจ้าตัวที่ช่วยพยุงให้ GoPro ของเรานะคะไม่จมน้ำนะคะเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะคะใครที่เพิ่งเริ่มดำน้ำแล้วก็กลัวว่าจะทำไม้ GoPro หรือ GoPro ตกลงทะเลนะคะเพราะว่ามันลึกมากเราก็จะแนะนำให้ใช้เจ้าตัว Floaty นะคะตัวไม้เนี่ยชื่อว่า Handler นะคะของ GoPro เลยเจ้าตัวนี้นะคะเวลาเราแบบโยนลงทะเลไปนะคะมันก็จะถึงแม้ว่ากล้องมันจะหนักนะคะแต่ว่าเจ้าตัวบุยข้างบนเนี่ยมันช่วยพยุงขึ้นมาเราก็จะเห็นสีส้มๆอันนี้ GoPro เราก็กระโดดลงไปหยิบมาได้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือเจ้าตัว Floaty ตรงนี้นะคะเหมาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้แบบป้องกันชัวร์ๆว่า GoPro เราจะไม่หล่นลงไปใต้น้ำนะคะก็สามารถใส่ได้เลยแบบนี้ก็ออกแบบมาให้พอดีกับกล้องของเรานะคะ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ก็ยังสามารถใส่ไม้ได้อยู่นะคะ มีช่องว่างตรงนี้ แล้วก็มีตัวชัตเตอร์ที่เว้นเอาไว้ แล้วก็ตัว touch screen สามารถ touch screen ได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะค่ะสำหรับใครที่แบบอยากทำกิจกรรมจะโยน GoPro อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ร่วงไปไหนค่ะ ยังลอยอยู่บนน้ำได้ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเจ้าตัว Accessory ที่ Nicole ใช้บ่อยๆนะคะ ใต้น้ำเวลาเราไปดำน้ำออกทริปต่างๆนะคะ ก็จะช่วยให้เรา create มุมมองได้มากขึ้นนะคะ พร้อมกับยังช่วยป้องกันให้GoPro ของเรานะคะ ไม่ร่วงหล่นหายไปนะคะ จะปลอดภัยมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ สาระดีๆ ก็กดไลค์กด subscribe ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง accessory อื่นๆนะคะ ที่ใช้บนบกแล้วก็ทริคดีๆ จากกล้อง GoPro ด้วยค่ะ เดี๋ยวไว้รอติดตามชมกันนะคะ Aloha!